สอง สาม สี่ เทส สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery ก็มาถึงโค้งสุดท้ายนะครับวันนี้แอดมินลงนะครับในส่วนของหลักหน่วยบนคือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน หกเจ็ด นะครับเหลือเวลาอีก อ่า หนึ่งวันก็คือวันพรุ่งนี้นะแล้วก็วันที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของนะครับผลของกองสลากก็จะประกาศนะหนึ่งกรกฎาคม หกเจ็ด ซึ่งเป็นวันจันทร์นะในรัฐบาลออกวันจันทร์นะครับทีนี้เราก็มีเวลาเหลืออีกสองวัน เพราะนั้นเนี่ยในส่วนที่เป็นหลักหน่วยบนนะครับแอดมินยังค้างกับท่านสมาชิกอยู่เพราะนั้นในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของหลักหน่วยบนนะ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ จะคัดสูตรนะหลักหน่วยบนหนึ่งสูตรที่เดินดีเป็นสูตรหน่วยบนระยะยาวนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับแอดมินก็จะคัดในส่วนของตัดในส่วนของ สูตรตัดหน่วยบนคู่คี่เราก็จะได้ในส่วนของหลักหน่วยบนเพียงไม่กี่ตัวเลขเท่านั้นหลังจากนั้นนะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของสูตรดับนะสำหรับหลักหน่วยบนอีก ก็ประมาณอีกสิบสี่สูตรนะแล้วก็หลังจากนี้นะครับ ก็จะมาประกบคู่กับสิบบนเราจะได้เพียงแค่สองคู่ชุดสำหรับสิบหน่วยบนตรงในงวดนี้แล้วก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ลองมาดูกันนะครับว่าจะมีตัวเลขตรงใจกับท่านสมาชิกหรือไม่นะมาพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับไปชมครับ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของแผนการวิเคราะห์สำหรับหลักหน่วยบนอันนี้ก็เป็นสูตรเก่านะก็เดินดีแล้วก็เป็นสูตรที่ ระยะยาวพอสมควรซึ่งก็นะยังไม่ผิดเลยนะซึ่งในงวดก่อนนั้นเราคำนวณได้ เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกที่ ห้าศูนย์สี่ เลขสี่มาตำแหน่งของหลักหน่วยบนก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็งวดประจำวันที่หนึ่งกคหกเจ็ดนะครับแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้ อ่ะเรามาดูกันนะครับเราได้เด่นสำหรับหลักหน่วยบนซึ่งจะใช้จริงในงวดนี้ก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะ ก็เป็นสูตรที่เดินดีอ่ะทีนี้มาทวนเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหน่วยล่าง หน่วยล่างก็คือเลขอะไรครับเลขหนึ่งนำเลขหนึ่งมาวางหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปด นำเลขแปดมาวางสิบครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม สิบครั้งที่สามก็คือเลขสี่นำเลขสี่มาวางบวกหนึ่งคงที่ หนึ่งบวกแปดก็เป็นเก้านะ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามเอาตัวหนึ่งคือเลขสามแล้วก็นำเลขสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่เดินหน้าไปหกครั้งเลยก็จะได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นเองนะอันนี้ก็เด่นสำหรับหลักหน่วยบนให้มินจะนะทดลองใช้สูตรเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนนี้อันนี้ก็เป็นสถิติของเขาตามนี้ ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับเคยเห็นสูตรนี้แล้วนะก็เดินดีทีเดียวนะครับใครสนใจเรื่องสูตรก็แคปหน้าจอไป สูตรนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีตัวเลข ค่อนข้างที่จะเป็นเลขสูงนะก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดกี่ตัวเลขครับ หกตัวเลขนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะคัดด้วยสูตรคุกกี้มาตัดสูตรนี้ออกนะถ้าสมมุติว่าสูตรนี้เดินต่อแล้วก็สูตรตัดคุกกี้เดินต่อเราก็จะเห็นตัวเลขที่แคบลงนะอ่ะทีนี้เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูในส่วนของสูตรตัดคุกกี้สำหรับหลักหน่วยบนกันนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในส่วนของนะสูตรหน่วยบนตัดคุกกี้บ้างอันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะแอดมินก็พยายามคิดค้นและก็ค้นหานะเสาะแสวงหาสูตรเพื่อมาตัดทอนนะครับในส่วนของหลักหน่วยบนที่เดินดีแล้วก็สูตรนี้นะครับตัดนะในส่วนของหน่วยบนคุกกี้ก็ถือว่าเดินดีพอสมควรเพราะนั้นแอดมินคิดว่านะครับสูตรนี้น่าจะเข้าในงวดที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกไปนะแล้วก็ในคลิปนี้นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่แอดมินจะแบ่งปันสูตรนี้ต่อนะเดี๋ยวเราลองใช้สูตรนี้ดูนะครับในงวดที่ผ่านมานะก็คำนวณเลขศูนย์ มาที่ห้าศูนย์สี่เรามองเฉพาะหลักหน่วยนะครับเป็นเลขคู่นะศูนย์เป็นเลขคู่สี่ก็เป็นเลขคู่ถือว่าถูกต้องแล้วก็งวดประจำวันที่หนึ่งกคหกเจ็ดนะครับแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้ เด่นเป็นเลขคู่นะครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักแสนก็คือเลขห้าตรงนี้ นะสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ นะตรงนี้นะครับแล้วก็สิบครั้งที่สองเลยหนึ่ง สอง สิบครั้งที่สองก็คือเลขหนึ่งนะครับตรงนี้นะห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก เพราะฉะนั้นหกเป็นคู่หรือเป็นคี่ครับเป็นเลขคู่นะ และตรงนี้แอดมินก็ทำสัญลักษณ์ทิ้งไว้เพราะนั้นเด่นนะหน่วยบนคู่คี่ก็คือเลขคู่นั่นเองนะเด่นเป็นเลขคู่และก็อันนี้เป็นสถิติของเขาตามนี้ สูตรนี้เริ่มเดินมาแต่งวดที่ออกศูนย์หกสามเป็นงวดแรกนะอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ ก็เดินดีพอสมควรนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราลองตามสูตรนี้ดูว่าจะถูกหรือจะผิดในงวดที่จะถึงนี้และก็ขอภาวนานะครับหลักหน่วยบนขอให้เป็นเลขคู่นะครับอ่ะทีนี้เราได้นะในส่วนของตัดคู่คี่แล้วเดี๋ยวเราไปพิจารณาจากสูตรที่หนึ่งนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของการพิจารณานะหลักหน่วยบนสูตรที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อสักครู่นะครับเราก็นะคำนวณตรงนี้ไปแล้วได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและก็ตัดคู่คี่สรุปเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่ครับ เป็นเลขคู่นะอ่ะทีนี้แอดมินก็จะใส่ตรงนี้ให้กับท่านสมาชิก เป็นเลขคู่ก็คือเลขสี่ นะเลขหกแล้วก็เลขแปดนะครับแอดมินก็จะทำสัญลักษณ์ทิ้งเอาไว้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราก็กลับไปที่แผงนะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์นะก็คือเด่นสำหรับหลักหน่วยบนเป็นเลขคู่ก็คือสี่ หก แปดนั่นเองนะครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของนะแผงการวิเคราะห์หน่วยบนหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ ก็สรุปแล้วนะ ตัดคู่คี่จากตัวเลขสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะตัดคู่คี่แล้วก็เหลือสี่ หก แปด นะก็จะเด่นในส่วนของหลักหน่วยบนในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองคัดจากเลขดับดูบ้างนะจากทั้งหมดสามตัวเลขนี้อาจจะเหลือนะตัวเลขน้อยลงกว่านี้ก็ได้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของสูตรดับหลักหน่วยบนนะเฉพาะหลักหน่วยบนเท่านั้นสิบสี่สูตรนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของสูตรดับเฉพาะหลักหน่วยบนบ้างนะที่เห็นในภาพนี้นะครับก็เป็นนะผลของการคำนวณในงวดที่ผ่านมาซึ่งก็มีสูตรที่เข้าแล้วก็มีสูตรที่หลุดนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรที่หนึ่ง นะก็ใช้ร้อยวันที่หนึ่งบวกห้าของที่ได้ศูนย์ถือว่าผ่านนะผลของกองสลากก็ประกาศคือห้าศูนย์สี่ดับเฉพาะหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับอันนี้ได้เลขสองแสนบวกเจ็ดนะครับก็ถือว่าผ่านอันนี้ไม่ผ่านนะก็คือสิบล่างเป็นเลขสี่งวดก่อนหน้านี้ออกที่เลขสี่สองเพราะนั้นสิบล่างคือเลขสี่ออกที่ห้าศูนย์สี่ถือว่าผิดนะ ก็น่าเสียดายถือว่าเดินดีพอสมควรเพิ่งมาหลุดและก็อันนี้ใช้หน่วยวันที่หนึ่งบวกสองถือว่าผ่านอันนี้ใช้หน่วยครั้งที่สี่บวกสามนะครับจากที่เคยหลุดไปนะนี้งวดนี้คือห้าเก้าสามหลุดแต่ในงวดที่ออกนะครับห้าศูนย์สี่อันนี้คือได้เลขเจ็ดนะครับก็ถือว่าผ่านอันนี้ก็คือได้เลขเจ็ดเช่นเดียวกันก็ถือว่าผ่านอันนี้ร้อยที่หนึ่งบวกสองที่นะ ไล่ดู ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือใช้ในส่วนของสิบครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สี่ได้เลขหกถือว่าผ่าน งวดก่อนหลุดนะก็กลับมาเข้าแล้วก็อันนี้ใช้ร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่สามได้เลขสองถือว่าผ่าน อันนี้ก็คือใช้หลักแสนนะได้เลขห้าถือว่าผ่าน อันนี้ก็คือใช้ในส่วนของหน่วยครั้งที่สามคูณสาม ได้เลขหกถือว่าผ่านและอันนี้ใช้ในส่วนของสิบครั้งที่หนึ่งคูณสามได้เลขเจ็ดนะก็ถือว่าผ่าน ไล่ดู นะอันนี้ก็คือใช้ในส่วนของหน่วยล่างนะครับออกสี่สองนะงวดก่อนก็ถือว่าผ่านออกที่ห้าศูนย์สี่เรามองเฉพาะหลักหน่วยบนนะครับแต่สูตรนี้ถือว่าเดินดีนะกลับมาหลุดในงวดแรกก็คือในส่วนของร้อยรางวัลที่หนึ่งหน่วยที่หนึ่ง สิบล่างคูณสองนะบวกด้วยหน่วยล่างบวกหกนะตามนี้ได้เลขสี่ถือว่าผิด แต่ว่าสูตรนี้ถือว่าเดินดีพอสมควรเดี๋ยวเรามาตามต่อนะมันอาจจะไม่ผิดซ้ำก็ได้แล้วก็สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะ ก็มีหลุดบ้างนะครับแต่ว่าระยะหลังก็ถือว่ากลับมาเดินสามงวดติดนะสิบที่หนึ่งคูณสิบล่างบวกสามของที่ได้เลขเก้าออกที่ห้าศูนย์สี่ตามนี้ นะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งกคหกเจ็ดนะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็อยากนะ ทราบผลในส่วนของเลขดับประจำหลักนะแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้นะเอามาดูกันทีละสูตรนะครับ อ่ะทีนี้เรามาพิจารณานะครับจากสูตรที่หนึ่ง ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของร้อยรางวัลที่หนึ่งคือเลขห้าบวกห้าคงที่ได้เลขศูนย์เพราะนั้นเลขศูนย์นะแอดมินคิดว่าไม่น่าที่จะมาในส่วนของหลักหน่วยบนนั่นเอง อันนี้ก็คือใช้แสนบวกเจ็ดได้เลขสองนะครับหลักแสนคือเลขห้าบวกเจ็ดคงที่ก็คือสิบสองนั่นเองนะแล้วก็สูตรนี้เพิ่งจะหลุดไปนะสิบล่างก็คือเลขสามออกสามหนึ่ง สิบล่างคือเลขสามนะครับก็มักจะไม่มานะหน่วยบนนั่นเองนะครับก็คือตกที่เลขสาม อันนี้ใช้ส่วนของหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่บวกสองที่ก็เป็นเลขหกเพราะฉะนั้นเลขหกจะไม่มาสำหรับหลักหน่วยบนนั่นเองถือว่าเดินดีทีเดียวนะ แล้วก็อันนี้ใช้หน่วยครั้งที่สี่หน่วยครั้งที่สี่ตรงนี้ก็คือเลขหกตรงนี้นะครับ นะบวกสามคงที่ก็คือเลขเก้านะเลขเก้านะครับก็มีอ่า เอฟ ซี แล้วก็นักคิดนักคำนวณหลายๆท่านนะครับเด่นที่เลขเก้าอันนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับยังติดดับสำหรับหลักหน่วยอยู่นะ ก็ตรงนี้เลื่อนมาเลยนะครับ ถึงไหนแล้วถึงนี้นะอันนี้ใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกสองนะครับก็คือเลขเจ็ดนั่นเองเจ็ดไม่มานะสำหรับหลักหน่วยบนนะครับถือว่าเดินดีทีเดียวนะครับยังไม่เคยผิดเลย สำหรับช่องนี้นะ นะอ่ะทีนี้ ช่องนี้ก็คือใช้สิบครั้งที่สามนะครับคือเลขสี่บวกหน่วยครั้งที่สี่คือเลขหกก็คือได้เลขศูนย์นะ อันนี้ก็คือใช้ในส่วนของร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับเลขสี่บวกด้วยหน่วยครั้งที่สามคือเลขเจ็ดนะได้เลขหนึ่งนะครับเพราะนั้นเลขหนึ่งเนี่ยก็ไม่น่าที่จะมาสำหรับหลักหน่วยบนนั่นเองอันนี้ก็คือใช้หลักแสนหลักแสนคือเลขห้านะครับไม่มาหน่วยบนนะอันนี้ใช้หน่วยล่างนะครับคูณสามที่หนึ่งคูณสามก็เลขสามนะก็เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าเลขสามจะไม่มาสำหรับหลักหน่วยบนเพราะว่าชนทั้งหมดสองสูตรทีเดียวนะครับอ่ะเลื่อนตาม อันนี้ใช้ในส่วนของสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสองนะครับคูณสามของที่สอง สามเท่ากับเลขหกมันเคยผิดอยู่ติดๆกันแต่ว่านะ สองงวดติดแล้วที่เดินผ่านมาเพราะนั้นแอดมินก็นะครับมีความน่าสนใจจึงมาแบ่งปันต่อเพราะนั้นในงวดนี้นะครับตกที่เลขหกนะ อันนี้ใช้หลักหน่วยล่างคือเลขหนึ่งเดินดีทีเดียวนะไม่มาหน่วยบนนั่นเองนะครับอันนี้สูตรที่เคยหลุดไปนะอันนี้ก็คือกลับมาเข้าต่อหรือไม่นะ อ่ะสูตรก็คือเราใช้ในส่วนของร้อยรางวัลที่หนึ่ง ก็คือเลขห้าตรงนี้นะครับ บวกด้วยหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็สิบล่างคูณสอง สิบล่างคือเลขสามนะคูณสอง สาม สองเท่ากับเลขหก แล้วก็หน่วยล่างคือเลขหนึ่งนะนำเลขหนึ่งมาวางบวกหกคงที่ห้าบวกสี่เป็นเก้านะเก้าบวกหกก็เป็นสิบห้าเอาตัวเลขห้า ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกนะแล้วก็หกบวกหกก็เป็นสิบสองนะก็คือได้เลขสองเพราะนั้นเลขสอง ที่ท่านสมาชิกนะครับสงสัยว่าเอ๊ะทำไม เลขสองเด่นแต่ไม่มีนะครับก็น่าจะเป็นสูตรนี้หรือไม่นะครับถ้าดับเอาอยู่เลขสองจะไม่มาปรากฏสิบหน่วยบนนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็คือใช้สิบรางวัลที่หนึ่งคูณสิบล่างสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ สิบล่างคือเลขสามนะสาม ศูนย์ได้สามบวกสามที่ก็คือเลขสามเพราะนั้นก็เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าเลขสามนั้นนะก็คิดว่าไม่มานะหลักหน่วยบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นเรามาทวนกันดูว่าถ้าสมมติว่าสูตรนี้เป็นจริงนะครับจะเหลือเลขอะไรบ้างนะอันนี้แอดมินก็จะแยกปากกาก็คือในส่วนนี้เลขศูนย์ไปแล้วนะ เลขหนึ่งตรงนี้ นะเลขหนึ่งก็ไปแล้ว เลขสองก็ไปแล้วตรงนี้ นะ เลขสามนะ เลขสี่มีไหม เลขสี่ตรงนี้ไม่มีนะครับเพราะนั้นแอดมินก็จะมาใส่ตรงนี้ เหลือจากดับนะครับเลขห้ามีไหมตรงนี้เลขห้ามีนะครับเลขหกมีไหมเลขหกมีสูตรนี้เดินดีทีเดียวนะเลขเจ็ดมีไหมเลขเจ็ดมีนะครับตรงนี้ นะเลขเจ็ด เห็นไหมเอ่ย นะ เลขเจ็ด ก็คือตรงนี้นะเดินดีทีเดียวเลขแปดมีไหมครับ ดูดีๆนะ เลขแปดตรงนี้ไม่มีเลขแปดเอานำเลขแปดมาใส่ แล้วก็เลขเก้ามีไหม เลขเก้ามีนะครับตรงนี้นะติดดับอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะเหลือจากเลขดับก็คือเลขสี่กับเลขแปดนั่นเองนะก็เป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกเพื่อลดต้นทุนนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปที่แผงแล้วก็ไปวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในส่วนของแผนการวิเคราะห์หน่วยบนอีกครั้งหนึ่งหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ จากทั้งหมดสามตัวเลขนะครับก็คือ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ หก แล้วก็ เอ็กซ์ แปด นะจากสิบสี่สูตรที่แอดมินได้แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกสูตรดับเฉพาะหลักหน่วยบนเพราะนั้นจะเหลือจากดับก็คือเลขสี่กับเลขแปดเพราะนั้นแอดมินก็จะระบายสีนะไฮไลท์ให้กับท่านสมาชิกเป็นตัวเลือกถ้าชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านแต่ถ้าท่านสมาชิกชอบเลขหก ก็นะติดไว้ปลายนวมก็ได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับและก็ในส่วนนี้ตามสัญญานะครับในส่วนของหลักสิบบน ก็คัดเพียงตัวเดียวเท่านั้นก็คือเลขอะไรครับ เลขหนึ่ง นะแอดมินจริงแล้วแอดมินก็ใส่ตรงนี้นะระบายสีทิ้งเอาไว้แล้วนะครับก็คือหนึ่งสี่ หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดนั่นเองแต่ถ้าสมมุติว่าดับเอาอยู่มันก็จะเหลือ สองคู่ชุดเท่านั้นเองก็คือในส่วนนี้ก็คือหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะสองคู่ชุดจากหนึ่งร้อยชุดนะครับ ก็ชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะตรงนี้นะครับ ส่วนในชุดสรุปนะครับสามตัวบนนะเดี๋ยวจะลงคลิปต่อจากนี้เลยนะเราก็จะทราบผลนะครับว่าสามตัวบนตรงแอดมินให้เลขอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของสองตัวล่างก็จะเป็นในคลิปสุดท้ายในงวดนี้นะก็จะลงต่อจากคลิปนี้เลยนะครับโปรดติดตามในคลิปหน้านะ ก็คือในส่วนของสรุปทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็สามตัวบนในคลิปหน้านะครับต่อจากคลิปนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากตัวเลขไว้ด้วยนะก็คือเลขหนึ่งสี่กับหนึ่งแปดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลนะที่เราจะใช้จริงในงวดนี้กันนะครับแล้วก็หวังว่าข้อมูลดังกล่าวจะมาให้เห็นนะอ่าแล้วก็คลิปหน้าอย่าลืมติดตามในชุดสรุปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนสวัสดีครับ